สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือรายการ Mecha Anima รายการที่พูดถึงสัตว์หายากสัตว์สูญพันธุ์สัตว์แปลกๆสัตว์อันตรายรวมถึงปลาฉลามนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นสัตว์ทะเลที่หลายคนน่าจะรู้จัก แต่ใครชอบสัตว์หายากเนาะ ซึ่งปัจจุบันก็มีสายพันธุ์ใกล้เคียงกันหลงเหลืออยู่นะครับนั่นคือวัวทะเลสเตลเลอร์ ซึ่งปัจจุบันนั้นสายพันธุ์นี้ไม่มีรูปถ่ายนะครับเพราะมันสูญพันธุ์ไปก่อนที่จะมียุคที่มีกล้องถ่ายรูปเนาะนั้นรูปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพวาดซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ซากโครงกระดูกมันด้วยที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ วัวทะเลสเตลเลอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนมที่อยู่ในน้ำตระกูลเดียวกับพยูนนะครับ โดยสัตว์สายพันธุ์นี้เนี่ยปรากฏขึ้นในกลางยุคเพลโตซีนเมื่อราว1ล้านปีก่อนพวกมันเป็นสายพันธุ์พยูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความยาวตั้งแต่ 8-9 เมตรนะครับและมีน้ำหนักถึง 8-10 ตันด้วยกันซึ่งถือว่าใหญ่กว่าพยูนในปัจจุบันมากเนาะอย่างพยูนดูกองที่มีในประเทศไทยเนี่ย ก็มีความยาวประมาณ3เมตรเท่านั้นเองนะครับ โดยข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆผมแปลจากวิกิพีเดียนะครับก็จะสรุปมาเนาะเนื่องจากว่าข้อมูลค่อนข้างจะยาวและส่วนใหญ่เป็นข้อมูลการคาดการณ์แล้วก็เป็นศัพท์วิทยาศาสตร์เยอะนะครับ ก็เลยขอสรุปเอาเนาะโดย การอาศัยอยู่ในธรรมชาติของมันเนี่ย ก็ไม่อาจทราบได้ว่าวัวทะเลสเตลเลอร์นั้นมีนักล่าตามธรรมชาติหรือไม่เนื่องจากมันตัวใหญ่เนาะ แต่คาดการณ์ว่าสัตว์ที่ล่ามันได้เนี่ยก็จะเป็นพวกวาฬเพชฌฆาตไม่ก็ฉลามตัวใหญ่นะครับโดยอาหารของมันก็จะเหมือนกับพยูนนะครับมันเป็นสัตว์กินพืชมันก็จะกินพวกสาหร่ายทะเล และรวมถึงพวกหญ้าทะเลเป็นอาหารหลักนะครับซึ่งแท้มันเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์น้ำลึกเนาะ มันก็จะหาบริเวณใกล้กับชายฝั่งนะครับ โดยเวลาอาศัยอยู่เนี่ยมันก็จะรวมอยู่กันเป็นฝูงโดยจะอาศัยเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับก็เหมือนเป็นครอบครัวที่แบบก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับและดูเหมือนว่าจะมีคู่สมรสก็คือคู่เนี่ยมันก็จะมีแค่คู่เดียวนะครับโดยฝูงของมันเนี่ยก็ดูแลแบบพ่อแม่ลูกอะไรแบบนั้นเนาะซึ่งคนที่เคยพบวัวทะเลสเตลเลอร์เนี่ยมีชื่อว่าเกิร์กวิลเฮมสเตลเลอร์ Georg เนี่ยบางเจ้าอ่านว่าจอร์จบางที่กล่าวว่าเกิร์ก ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเขาอ่านว่าไงครับผมขออ่านว่าเกิร์กแล้วกันเกิร์กวิลเฮมสเตลเลอร์และชื่อต่อมาชื่อท้ายเนี่ยก็เป็นชื่อสัตว์ชนิดนี้นะครับ โดยตัวสเตลเลอร์เนี่ยได้อธิบายว่าเขาจะมีการจับตัวเมียเนี่ยมาขึ้นฝั่งนะครับซึ่งพอจับตัวเมียมาขึ้นฝั่งเนี่ย ตัวฝูงที่เหลือเนี่ยเข้ามาโจมตีเรือเลยนะครับซึ่งถึงแม้ตัวเมียจะตายก็ตามแต่เหมือนทางฝั่งของตัวผู้กับฝูงที่เหลือเนี่ยจะไม่ยอมแบบนั้นเนาะโดยการออกลูกก็จะลูกทีละตัวนะครับโดยตัวเกิร์กวิลเฮมสเตลเลอร์เนี่ยก็ได้ค้นพบสายพันธุ์นี้เนี่ยในปี 1741 นะครับระหว่างการสำรวจทะเลแบริ่งแล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุจนเรืออับปางนะครับจนต้องขึ้นบกที่เกาะแบริ่ง ซึ่งทำให้เจอสัตว์สายพันธุ์นี้เนาะโดยถิ่นที่อาศัยหลักของมันเนี่ยเท่าที่มีการค้นพบในช่วงเวลานั้นนะครับก็คือเขตอาร์กติกอันหนาวเย็น บริเวณรอบเกาะคอมมานเดอร์สในเขตทะเลแบริ่งระหว่าง阿拉斯ก้าของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไซบีเรียของรัสเซียนะครับซึ่งนอกจากเขาจะค้นพบวัวทะเลสเตลเลอร์เขาก็ยังค้นพบ สิงโตทะเลที่ต่อมาก็เอาชื่อเขาไปตั้งเช่นกันนะครับนั่นคือสิงโตทะเลสเตลเลอร์นั่นเองนะครับก็เจอในเขตเดียวกันคือทะเลแบริ่งเนาะโดยตั้งแต่ปี 1741 ตั้งแต่มีการค้นพบมาเนี่ยเขาก็ประมาณการว่าวัวทะเลสเตลเลอร์เนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 1,500 ตัวถึง 2,000 ตัวตอนที่มีการเจอมันครั้งแรกตรงบริเวณรอบเกาะคอมมานเดอร์ในช่วงเวลานั้นและด้วยความที่มันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่และไม่ดุร้ายและตัวของมันเนี่ยก็เต็มไปด้วยเนื้อแล้วก็ไขมันหนาปริมาณมากจึงถือว่าดึงดูดมากนะครับ กับพวกพ่อค้าขนสัตว์แล้วก็นักล่าแมวน้ำซึ่งพอมีข่าวแพร่กระจายว่ามีการค้นพบสัตว์สายพันธุ์นี้เนี่ยนอกจากนักล่าแมวน้ำพวกพ่อค้าเนี่ยชนเผ่าที่พอรู้เนี่ยก็ไปตั้งรกรากแล้วก็ล่าพวกวัวทะเลสเตลล่านะครับเพื่อเอาเนื้อเอาหนังไขมันไปขายบ้างส่วนชนเผ่าก็ไปกินเนาะหนังของมันเนี่ยหนามากหนาขนาดที่ว่าฉมวกเนี่ยไม่อาจเจาะทะลุถึงอวัยวะภายในได้พวกนักล่าเนี่ยจึงต้องประยุกต์โดยใช้ฉมวกหลายอันเนี่ย พุ่งเข้าไปปักร่างกายของมันนะครับแล้วก็ลากมันเข้าน้ำตื้น ซึ่งถือว่าเป็นการล่าที่ค่อนข้างจะทรมานมันมากเลยเนาะ การล่าของมนุษย์ก็ยังคงทวีมากขึ้นมากขึ้นนะครับเนื่องจากความต้องการนะครับทำให้วัวทะเลสเตลเลอร์ที่ตอนที่มีการพบเนี่ยจำนวนมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเนาะและมาอยู่ในเขตจำกัดนะครับจนกระทั่งในปี 1768 หรือเพียง 27 ปีนับแต่มีการค้นพบวัวทะเลสเตลเลอร์ก็ถูกประกาศเป็นทางการว่าสูญพันธุ์ไปนะครับนับว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ ค้นพบไม่นาน ก็สูญพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับด้วยฝีมือมนุษย์ด้วย ซึ่งจากการสูญพันธุ์ในปี 1718 เนี่ยมันก็มีการพูดถึง มีข่าวลือว่ามีการค้นพบวัวทะเลสเตลเลอร์ที่อาจหลงเหลืออยู่นะครับโดยเป็นการรายงานจากนักธรรมชาติวิทยาชาวอเมริกันและก็ชาวพื้นเมือง ว่าช่วงประมาณปี 1800 เนี่ย ยังพอมีเห็นวัวทะเลสเตลเลอร์อยู่นะครับแต่นั่นแหละยุคนั้นกล้องถ่ายรูปมันยังไม่ค่อยมีเนาะ ก็จึงไม่มีการพิสูจน์ได้ว่าตกลงมันเหลืออยู่จริงหรือไม่นะครับหลายๆปีต่อมาในปี 1963 มีการตีพิมพ์วารสาร ซึ่งมีการรายงานจากเรือล่าวาฬนะครับมีการรายงานว่าเขาเห็นสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีจำนวนหนึ่งกำลังกินสาหร่ายทะเลอยู่ในบริเวณน้ำตื้นนะครับโดยทีมรายงานบอกว่าตัวของมันเนี่ยมีความยาวตั้งแต่ 6-8 เมตรนะครับซึ่งหลังจากนั้น ก็มีการพบเห็นปรับปลาอยู่บ้างในช่วงทศวรรษที่ 1960 แล้วก็ปี 1970 นะครับ โดยเป็นรายงานการพบเห็นฝูงวัวทะเลสเตลเลอร์หลายครั้งตรงบริเวณรอบคาบสมุทรคัมซักสกาแล้วก็คาบสมุทรซุกซีในรัสเซียนะครับถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ ก่อนที่จะไม่มีรายงานการพบเห็นอีกเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนั่นเอง โดยข่าวล่าสุดที่มีการพูดถึงสัตว์สายพันธุ์นี้เนี่ยก็เป็นการพบโครงกระดูกเฉยๆนะครับเมื่อเป็นข่าวเมื่อปี 2017 เนาะเป็นการพบซากกระดูกแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็น่าจะฟันธงได้ว่าวัวทะเลสเตลเลอร์นั้นไม่เหลือในโลกนี้นะครับก็สูญพันธุ์ไปเป็นร้อยกว่าปีเนาะ อาจมีการพูดถึงเมื่อมีการเห็นมาในช่วงปียุค 60 ยุค 70 นะครับแต่นั่นก็นานมาแล้วเช่นกันนะครับ แต่ยิ่งเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมเนี่ยมันก็ไม่ใช่สัตว์ที่แบบจะหายากอะไรเนาะเพราะมันต้องขึ้นมาหายใจเหนือน้ำตลอดเวลานะครับ มันไม่ใช่สัตว์ที่แบบซ่อนในน้ำลึกได้นะครับ และยิ่งตัวมันใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีการพบเห็นกันบ้างนะครับ ซึ่งก็น่าสรุปได้ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ก็นับว่าสงสารสัตว์สายพันธุ์นี้เนาะคือแบบพยูนน่ะ ตัวมันก็ใหญ่แบบตุ้ยนุ้ยมันคือวัวทะเลหมูทะเลแบบน่ารักน่ารักกันเนาะ มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับ แต่ด้วยความที่ยุคสมัยนั้นน่ะ เขาก็ยังไม่ได้มีแบบกฎหมายควบคุมการล่านะครับและ คนที่ต้องการมันมีหลายคนมีหลายกลุ่มไง มีตั้งแบบกลุ่มคนที่เป็นนักล่าแมวน้ำรวมถึงชนเผ่าด้วย ทางรัฐบาลก็คง ทำอะไรกับกลุ่มชนเผ่าไม่ได้เนาะเพราะชนเผ่าเนี่ยก็ต้อง ล่าสัตว์เพื่อมาประทังชีวิตนะครับ และไอ้วัวทะเลสเตลเลอร์เนี่ยจำนวนมันก็น้อยอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับ พอมีข่าวรับรู้ว่าเอ้ย มีการพบเห็นพยูนตัวใหญ่ที่ล่าได้ง่ายๆนะครับแถมยังเชื่องอีกต่างหากสุดท้ายมันก็หมดไปจากโลกนะครับ ก็แต่หวังว่าไอ้2สายพันธุ์ที่เหลืออยู่ปัจจุบันเนี่ยจะไม่หายไปนะครับเพราะทั้งเมนาทีและดูกองเนี่ยมันก็ ใกล้สูญพันธุ์เช่นกันทั้งคู่นะครับ ก็แต่หวังว่าเราจะรักษาธรรมชาติให้เหลืออยู่ให้มันมีที่อยู่นะครับเพราะมันต้องพึ่งหญ้าทะเลเนาะจริงปัจจุบันเนี่ยแหล่งหญ้าทะเลมันก็เสื่อมโทรมลงเรื่อยๆเนาะแหล่งอาหารหลักของพยูนก็จะน้อยลงไปเรื่อยนะครับ ก็หวังว่าเราจะอนุรักษ์ทั้งตัวพยูนแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งหากินของมันนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับสัตว์สายพันธุ์นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ